ดีครับทุกคนฮัลโหล เอาละครับวันนี้เราก็จะมาทำการแข่งขัน นี่ เราจะมาแข่ง เจ้าช้างนะครับ เราจะให้ช้าง สองตัววิ่งแข่งกัน อ้าว เดี๋ยวนะ นี่เลยเริ่มจากคู่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มมันเลย one two three let's go one two three let's go ว้าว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 ไปแล้วนะครับทุกคนโอ้โหวิ่งกันอย่างเมามันเลยนะครับนี่มาแล้วครับโอ้โหเย้ ตัวไหนแซงนะครับนี่ตัวสีส้ม สีส้มแซงไปแล้วครับทุกคน โอ้โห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  นี่ชนะไปแล้วนี่สีส้มชนะแล้วนะครับ โอเคเราตัวนี้เราชนะไปแล้วนะครับ นี่ คู่นี้ตัวนี้แพ้ ตัวนี้ชนะไปแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มคู่ที่สองกันเลยนะครับ นี่เจ้า buffalo โอเค ตัวแรก ตัวที่สอง เส้นชัยอยู่กับเจ้าหญิงนู่นนะครับ one two three one two three let's go โอ้ไปเลยเย่เย่เย่โย่โว้ไปแล้วครับโอ้โหสูสีกันมากครับคู่นี้ ดูที่สีเขียวหรือสีเหลืองจะชนะ มาแล้วครับใกล้แล้วครับสีเหลืองแซงมาแล้วสีเหลืองแซงแล้วครับ Let's go ว้าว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 โอ้โหนี่ผู้ชนะของเราเย้ เจ้า buffalo สีเหลืองชนะไปแล้วนะครับ นี่ สีเขียวแพ้นะครับโอ้โห โอเค เราได้ผู้ชนะแล้วครับ นี่คือผู้ชนะของเราสองตัว ตัวนี้ก็ แพ้นะครับ นี่แพ้ อันนี้แพ้นะครับอันนี้ชนะ โอเคทุกคนวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วันหน้านะครับ